สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวัน ตะวันเลขดับ ตะวันเลขเด่น อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบสาม ของงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม หกแปด ซึ่งจะเป็นเลขดับบนเลขดับล่าง จากหลายๆท่านจากหลายๆแอดด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ไม่กดข้ามโฆษณา ท่านใดที่ได้รับชมคลิปแต่ว่ายังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามให้กับช่องด้วยนะครับ สำหรับหน้าแรกเป็นเลขดับล่างทุกหลัก เป็นเลขดับล่างของแอดเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ งวดที่ผ่านมาให้แปดดับล่างดับผ่าน ดับผ่านมาแล้วทั้งหมดแปดงวดติดด้วยกัน และให้เลขเด่นล่าง หก เจ็ด แปด เก้า สำหรับวันนี้แอดเทพบรรลือ ให้ศูนย์ให้ศูนย์ดับล่างทุกหลัก จากนั้นมาดูเลขดับล่างอีกหนึ่งสูตรนะครับ เป็นเลขดับล่างปีหกแปด ของแอดเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเหมือนเดิม ในงวดที่ผ่านมาให้ห้าดับล่าง สลากรัฐบาลออกเจ็ดเจ็ดสามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังประมาณสองปีนะครับ ดับล่างหลุดไปหนึ่งงวด งวดที่หลุดก็คือเป็นของปีนี้นะครับ ปีหกแปด สำหรับวันนี้แอดเทพบรรลือ ให้สี่ให้สี่ดับล่างทุกหลัก จากนั้นมาดูเลขดับล่างอีกหนึ่งแอดนะครับ ซึ่งเป็นเลขดับล่างทุกหลักของแอดหนึ่งในร้อยวัน ดูในงวดที่ผ่านมาให้หกดับล่างสามารถดับล่างผ่าน ดูข้อมูลย้อนหลังดับล่างผ่านได้ทุกงวดนะครับ ดับผ่านมาแล้วได้ทุกงวด สำหรับวันนี้แอดหนึ่งในร้อยวัน ให้สี่ให้สี่ดับล่างทุกหลัก ให้สี่ดับล่างเหมือนของแอดเทพบรรลือสูตรเมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกัน เป็นเลขดับบนนนทรี ดูในงวดที่ผ่านมา ให้สี่ดับบน สลากรัฐบาลออก แปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปด ดับผ่าน ดูในสามงวดที่ผ่านมา ดับบนหลุดไปหนึ่งงวด ดับผ่านได้สองงวด สำหรับงวดนี้ ดับบนนนทรีให้เก้าให้เก้าดับบนทุกหลักนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับล่างทุกหลักของนนทรีนะครับ ดูในงวดที่ผ่านมา ให้เก้าดับล่างสามารถดับล่างผ่าน ดูข้อมูลย้อนหลัง ดับล่างผ่านมาแล้วทั้งหมดสามงวดติดด้วยกันนะครับ ดับผ่านมาแล้วทั้งหมดสามงวดติด สำหรับงวดนี้ ดับล่างนนทรีก็คือให้สามให้สามดับล่างทุกหลักนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับล่างทุกหลัก รอบนี้มาดูเลขดับหลักสิบล่างเท่านั้นนะครับ แม่นามาที่หลักสิบล่างของแอดเจดา งวดที่ผ่านมาให้ศูนย์ดับสิบล่าง เจ็ดมาอยู่สิบล่างสามารถดับล่างผ่าน ดูในสิบแปดงวดที่ผ่านมา ดับสิบล่างหลุดไปหนึ่งงวด ดับผ่านได้สิบเจ็ดงวด สำหรับวันนี้แอดเจดาให้สี่ให้สี่ดับสิบล่างเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ดูเลขดับหลักสิบล่าง รอบนี้มาดูเลขดับหลักหน่วยล่างเท่านั้น ของแอดเจดาเหมือนเดิม ในงวดที่ผ่านมาให้หนึ่งดับที่หลักหน่วยล่าง เจ็ดมาอยู่หน่วยล่างสามารถดับผ่าน ดูสิบแปดงวดที่ผ่านมา ดับหลุดไปหนึ่งงวด และสามารถดับผ่านได้สิบเจ็ดงวด สำหรับวันนี้แอดเจดาให้หนึ่งให้หนึ่งดับที่หลักหน่วยล่างเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นมาดูเลขดับบนทุกหลักกัน เลขที่ไม่น่ามาที่หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบน ของแอดมังกรนาคราช ดูในสองงวดที่ผ่านมาสามารถดับบนผ่านได้สองงวดนะครับ ดับผ่านมาแล้วสองงวดติด งวดล่าสุดให้หกดับบนสามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดมังกรนาคราช ให้หกให้หกดับบนทุกหลัก ให้ดับเหมือนในงวดที่ผ่านมา หลังจากที่ดูเลขดับบนทุกหลักกัน รอบนี้คิวนี้มาดูเลขดับล่างทุกหลักนะครับ เลขดับหลักสิบและหลักหน่วยล่างของแอดมังกรนาคราชเหมือนเดิม ดูในสองงวดที่ผ่านมาสามารถดับล่างผ่านได้สองงวดติด ซึ่งในงวดล่าสุดให้สามดับล่างออกเจ็ดเจ็ดดับล่างผ่าน สำหรับวันนี้แอดมังกรนาคราช ให้สี่ให้สี่ดับล่างทุกหลักนะครับ จากนั้นมาดูชุดดับสองตัวบน ชุดดับสองตัวล่างกันนะครับ ของอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งแอด ดูในสองงวดที่ผ่านมาสามารถดับผ่านได้ทั้งสองงวดติดนะครับ ดับผ่านได้ทั้งบนทั้งล่าง สำหรับวันนี้ให้ชุดดับสองตัวบน หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ส่วนชุดดับสองตัวล่างมีเลขดับ หนึ่ง สาม สอง สี่ สาม ห้า สี่ หก ห้า เจ็ด หก แปด เจ็ด เก้า แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับ เป็นชุดดับในสองตัวบนและสองตัวล่าง สำหรับคลิปเลขดับบนล่าง อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับทุกท่าน ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ ช่วยคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ไม่กดข้ามโฆษณา ฝากคลิกคำว่า Super Thanks ให้ด้วยนะครับ หรือภาษาไทยก็คือคำว่าขอบคุณ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ